ทุกคนอยากสำเร็จหมดแหละครับ ทุกคนอยากรวยคนอยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากจะถึงจุดนี้ของชีวิต แต่ว่าความคิดมันง่ายครับ แต่การกระทำมันยาก แต่ละคนแบบคิดว่าเฮ้ยไอเดียคือทุกอย่าง ถ้าคุณมีไอเดียที่ดีแบบต้องเก็บให้กับตัวเอง แล้วไม่เผยแพร่ให้คนอื่น ไม่จริงครับ เผยแพร่ไอเดียไปคนก็ไม่ทำอยู่ดี วิธีของการหุ่นดีอ่ะง่ายมากนะ ใครก็คิดได้ กินดี ออกกำลังกาย นอนพอ มีวินัยทำอย่างเงี้ยสามปียังไงก็หุ่นดี แต่ถามว่ามีกี่คนที่ทำจริง คิดใครก็คิดออก แล้วคนก็ชอบตามหา shortcut ด้วย shortcut เช่นแบบพยายามหาเทรนเนอร์ มันต้องมีท่าพิเศษดิ เฮ้ยดูดไขมันสิ เร็วกว่าก็ไม่ช่วยดิ เพราะสุดท้ายสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเรายั่งยืนจริงๆคือการสร้างกล้ามเนื้อ ไอ้กล้ามเนื้อเนี้ยเงินซื้อไม่ได้นะ เงินไม่สามารถเอากล้ามเนื้อใส่เข้ามาในร่างกายให้อยู่ได้นะมันสุดท้ายมันไม่การกระทำที่ยากครับ ตัวอย่างที่ซีเคเล่าถึงเกี่ยวกับออกกำลังกายมันมันคล้ายเคียงกับทางธุรกิจเลย เรารู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราควรทำสิ่งที่เราไม่ควรทำคืออะไร เราต้องลงแรงลงมือ เรา expect ว่าเฮ้ยเราจะจ้างคนเก่งเข้ามา และคนเก่งสร้างเงินให้กับเรา มันมันไม่เกิดขึ้นนะครับ เราต้องลงแรงเอง เราเราต้องเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดหลายๆผู้ประกอบการนะครับชอบคิดว่าเฮ้ยแบบเออไอเนี่ยทำงานหนักสู้เราไม่ได้ สร้างมาแม่งคิดเหมือนเราเลยถูกแล้วเขาคิดเหมือนเราถูกแล้วเขาคิดเหมือนเราเนี่ยผิดเพราะเราคือเจ้าของกิจการ you จะไป expect พนักงานทำงานหนักเท่าเจ้าของกิจการได้ยังไง คนที่เป็นเจ้าของกิจการต้องคนเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุด ต้องเป็นคนที่คิดให้บริษัทมากที่สุด มันเป็นเรื่องปกติ คุณแบบเพ้อเจ้อที่คุณคิดว่าทุกคนต้องทำงานหนักเท่าเรา คิดแล้วไม่ทำมันไม่ทำให้อะไรมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว so เป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดครับ เป็นคนที่คิดนอกกรอบที่สุด และเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการกระทำมากกว่าคำพูด เพราะว่านี่คือจุดประสงค์ครับ